ความดันโลหิตสูงค่ะไม่ต้องรอให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหรอกแค่มันเกินเกณฑ์ที่เหมาะสมแบบนี้ก็ไม่น่าไว้ใจแล้วดังนั้นท่านนี้ถามว่าอ้าวอย่างนี้ความดันโลหิตสูงเวลาเขาแจกแจงเนี่ยมันมีสามระดับแปลว่าถ้าเราความดันโลหิตไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปลว่าเราไม่เสี่ยงเราไม่เป็นใช่หรือไม่ถ้าความดันของเรานะคะไม่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบนนะแปลว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นโรคความดันโลหิตสูงเราไม่เสี่ยงก็ได้ใช่หรือไม่เราไม่เสี่ยงเราไม่เป็นใช่หรือไม่มีเพื่อนๆท่านไหนบ้างเอ่ยที่ความดันยังไม่แตะหนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวลองพิมพ์มาบอกได้นะคะความดันอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบสองแบบนี้นะคะความดันนะคะทุกคนสำหรับความดันโลหิตนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เขาจัดอันดับไว้เนอะมีสามระดับเนอะระดับที่หนึ่งนี่คือตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปความดันตัวบนของเราเนี่ยถ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะตัวล่างอยู่ที่แปดสิบถึงแปดสิบเก้าเนี่ยทางการแพทย์ยังไม่จัดให้คุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงก็จริงแต่มันคือระยะก่อนความดันโลหิตสูงค่ะทุกคนมันคือระยะก่อนความดันโลหิตสูงซึ่งมีความเสี่ยงแล้วเสี่ยงเป็นความดันสูงค่ะใครที่ความดันอยู่ในระยะนี้ควรที่จะคุมเลยทันทีไม่ควรที่จะรอความดันในระยะก่อนความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นระยะที่คุมความดันลงมาให้อยู่ในเกณฑ์ปกติคือไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบเนี่ยง่ายมากเลยใช้เวลาไม่นานแต่ด้วยความที่เราเข้าใจผิดที่ผ่านมาว่าความดันหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยมันคือปกติมันเป็นความดันที่ปกติเป็นความดันที่ธรรมดานะคะแล้วหลายๆคนเนี่ยเวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหมแล้วคุณหมอเขาก็อ้ามีความดันประมาณนี้เนาะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนาะคุณหมอเขาจะแนะนำนะว่าเออให้เราลดความเสี่ยงออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์แต่คุณหมอจะพูดประมาณนี้แต่พวกเราเนี่ยตราบใดที่หมอยังไม่จ่ายยาแปลว่าเรายังไม่เป็นแปลว่าเรายังกินเหล้าได้แปลว่าเรายังนอนดึกได้แปลว่าเรายังกินอะไรก็ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องดูแลตัวเองเพราะด้วยความที่เราไม่ทราบข้อมูลนี้มาก่อนนะว่าความดันหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยมันเสี่ยงแล้วมันคือระยะก่อนความดันโลหิตสูงดังนั้นถ้าเกิดเราจะบอกว่าแล้วความดันเท่าไหร่อะเรียกว่าปกติเรียกว่าเหมาะสมนะคะมันต้องคือความดันที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบค่ะถึงจะเรียกว่าโอเคพอที่จะวางใจได้ว่าหลอดเลือดฉันยังดีอยู่แบบนี้แล้วผู้ป่วยความดันโลหิตสูงในระยะแรกๆเนี่ยไม่มีอาการด้วยทีนี้พอเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยก็มักจะเป็นเยอะแล้วคือเป็นระดับที่สองไปแล้วมันเป็นระดับที่หลอดเลือดเราอ่ะโดนแรงดันปะทะอยู่ตลอดตลอดไม่ใช่เรื่องที่ดีค่ะมันทำให้หลอดเลือดเราหนาตัวขึ้นแล้วก็เกิดการอักเสบทีนี้อาการที่จะพบเนี่ยมันมีอะไรบ้างคือส่วนใหญ่เอางี้ก่อนผู้ป่วยโรคความดันไม่มีอาการนะไม่มีอาการจนกว่าคุณจะเป็นเยอะอาการที่สรุปได้เนี่ยก็คือว่ามีอาการปวดศีรษะค่ะปวดท้ายทอยมึนงงมีความเหนื่อยง่ายนะคะเพราะมันกระทบหัวใจไงเนาะแล้วก็หายใจลำบากมองเห็นไม่ชัดด้วยเพราะกระทบไปที่ตาแล้วดีไม่ดีเจ็บหน้าอกด้วยเพราะมันกระทบหัวใจหัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้น
เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนี้ใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงตรงอันนี้ค่ะอดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษา ทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญ การใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ นี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะ และผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร